วอร์ลีกวันที่ สาม มาถึงแล้ว เมื่อวานแคนแก้วกล้าแฟมิลี่ชนะไปด้วยสกอร์ หกสิบเอ็ด ต่อ สี่สิบหก ครับ ถือว่าชนะเยอะมากๆเลยนะครับ แล้ววันนี้นะครับแก้วจะพาผู้ชมนะครับมาชมการตีวอร์ลีกวันที่ สาม ต่อนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าแก้วจะใช้สูตรที่แก้วค่อนข้างมั่นใจนะครับ ว่าจะเก็บสามดาวได้นะครับ ตอนนี้เนี่ยแก้วไม่ค่อยมั่นใจเลยนะครับ ที่จะพูดว่าแก้วมั่นใจที่จะเก็บสามดาวได้นะครับ พอพูดทีไรนะครับ มันไม่ได้สามดาวเลย <laughs> โอเค หวังว่าคุณผู้ชมจะเข้าใจนะครับ ก็มารับชม อ่า skill การเล่นเกมของแก้วนะครับ แก้วก็ฝึกไปเรื่อยๆนะครับ เพื่อที่จะเล่นให้เก่งขึ้น วันนี้บ้าน สิบสี่ ของแก้วนะครับ เจอกับบ้าน สิบห้า โดยสูตรที่ใช้นะครับ แก้วใช้ ถ้าจะไม่ผิดแก้วน่าจะใช้สูตรเหมือนวันแรกนะครับ ก็มาดูกันแก้มือกัน โดยเป็นการใช้ Queen Charge ซูเปอร์คนขี่หมูป่านะครับ แล้วก็มีการปรับปรุงหลายๆอย่างนะครับ เพื่อที่จะทำให้สูตรนี้นะครับ เป็นสูตรที่ทรงพลังนั่นเอง เราไปดูกันนะครับว่าบ้าน สิบห้า ที่เจอเป็นยังไง บ้านที่เจอนะครับ ถ้าแก้วดูไม่ผิดนะครับ อาวุธเกือบทุกชิ้นตันหมดแล้วนะครับ แล้วก็ผู้กล้านะครับตันหมดแล้ว แต่ว่ากำแพงเนี่ยยังไม่ตันนะครับ ฉะนั้นเราจะเข้ายังไงดี แก้วมองว่าแก้วจะใช้ Queen Charge นะครับ ใช้เข้าไปที่บ้าน แล้วก็ใช้หมูป่าเข้ามานะครับ แต่ว่าแก้วจะใช้เรือรบเข้าไปนะครับ แต่กลัวเครื่องกวาดอากาศเหมือนกัน เพราะแก้วต้องการที่จะดึงฐานแคนออกมานะครับ เดี๋ยวแก้วดูก่อนนะครับว่าแก้วจะเข้าด้านไหน อาจจะเป็นด้านล่างนะครับ ตอนแรกแก้วจะเข้าด้านบนนะ แต่เครื่องกวาดอากาศมันเป่ามานะครับทำให้ฐานแคนอาจจะไม่ออกมานั่นเอง เราต้องดึงฐานแคนด้วยนะครับสูตรนี้ ไม่เช่นนั้นครับเราอาจจะพลาดได้ โอเค เอาเป็นว่าแก้วเข้าด้านบนแหละ เดี๋ยวเราโจมตีกัน แก้วจะต้องทำให้ทันเวลานะครับ ฉะนั้นแก้วจะใช้ใช้ทั้งฝั่งของควีนลงไปนั่นเอง ก็มาถึงครับแก้วปล่อยควีน อ่า แก้วมีไม่มีมินเนี่ยนด้วยนะครับ ฉะนั้นแก้วใช้ธนูลงไปได้ไหม ได้นะครับ แก้วปล่อยลงไปสองตัว และแก้วปล่อยควีน บอลลูน นางฟ้าลงไปนะครับ และแก้วมาด้านขวานะครับ แก้วใช้บอลลูนเรือรบเข้าไปนะครับ เราซูมออกหน่อยเนาะ เราอาจจะต้องใช้ยาบ้าให้กับควีนนะครับ ตรงนี้เลย แล้วก็เรือรบเข้าไปนะครับ เราสามารถที่จะเข้าไปดึงฐานแคนได้ไหม ได้นะครับ ถือว่าเยี่ยมเลย จากนั้นครับ เราจะโฟกัสที่ควีนครับ เพื่อที่จะไม่พลาดนั่นเอง ควีนเจอนักล่าค่าหัวนะครับ เราใช้ยาบ้าลงไปนะครับ เราปล่อยคิงไปด้านซ้ายนะครับ แล้วก็ใช้ อ่าซุปเปอร์ระเบิดครับลงไป เราปล่อยนักล่าค่าหัวลงไปนะครับ สองตัว เราใช้บอลลูนครับลงไปหมดเลย แล้วก็เราใช้ยาบ้าครับลงไปที่ควีน โอเค เราปล่อยยาพิษไปที่โครงกระดูกเลย ได้ไหม ได้เนาะ เราใช้ล่องหนลงไปหมดเลยนะครับ เพื่อที่จะให้ฐานแคนนะครับไปที่อื่นนั่นเอง โอเคนะ ฟ้าตายลงไปนะครับ เพราะว่า โอ้ฟ้านะครับฟ้าร้องครับขออภัยด้วยเพราะว่าเราจะเจอยักษ์ใหญ่ไฟฟ้านะครับทำให้ทางของเราตายลงไป โอเคเราจะเข้ากันครับโดยแก้วจะเข้าด้านบนนะครับทำการใช้ ทางฝั่งของคิงลงไปแล้วใช่ไหมฉะนั้นครับแก้วจะปล่อยแม่มดไปด้านบน แล้วก็แก้วจะใช้ ซุปเปอร์คนขี่หมูป่าลงไปนะครับปล่อยปูเรนปล่อยเจลงไป แล้วก็เราจะใช้หมูป่าครับลงไปด้านบน อ่าโอเคเราใช้พ่อมดลงไปนะครับเพื่อที่จะโจมตี แล้วเราจะเข้าไปกันนะครับเราสามารถใช้ น้ำยาโครงกระดูกลงไปได้นะครับเก็บไว้ตอนท้าย เราใช้ยาบ้า skill คัมภีร์มตะเลย แล้วก็เรามีแช่อยู่นะครับที่สามารถใช้ได้ แก้วจะแช่ไปที่เสาละวาเลยนะครับตอนนี้เลย แล้วก็จะเข้าไปนะครับดูเหมือนว่าเราจะเข้าไปด้านล่างนะครับเราแช่ไปหนึ่งที แล้วก็หมูป่าไม่ไหวนะครับแก้วว่าไม่ไหวนั่นเอง ทำให้เราอาจจะได้เพียงแค่สองดาว เราใช้มินเนี่ยนครับลงไปเก็บกวาดใช่นะครับหมูป่าไม่ไหวเนาะ คือแก้วก็ตกใจนะครับฟ้าร้องครับเดี๋ยวเราจะต้องโจมตีให้ต่อไปนะครับซึ่งเราได้มา สองดาว หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่พอใช้นะครับเพราะเราเป็นบ้านสิบสี่เจอบ้านสิบห้าที่ใกล้ตันแล้วนะครับได้เท่านี้ก็ถือว่าว่าเก่งแล้วเนาะ แต่แก้วอาจจะยังรับมือไม่ได้นะครับตอนที่เราเข้ามาตรงกลางครับอาจจะใช้น้ำยาเพิ่มเลือดแทนยาบ้าอาจจะดีกว่านะครับแก้วก็ไม่แน่ใจนะครับเห็นเห็นเขาเล่นกันนะครับไม่ใช้น้ำยาเพิ่มเลือดกันก็เลยทำให้ตาแรกนะครับแก้วใช้ซูเปอร์คนขี่หมูป่านะครับแล้วก็เก็บมาได้สองดาว หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับเดี๋ยวเราไปชมบ้านสิบห้ากันต่อเลย มาชมมาที่สองกันต่อนะครับแก้วจะตีบ้านสิบห้าชมกันนะครับแก้วมากับสูตรซูเปอร์มังกรนะครับแก้วพร้อมที่จะนำเสนอชมกันนะครับว่าแก้วมีการวางแผนที่ดีอย่างไรนะครับหวังว่าแก้วจะสามารถทำการเก็บสามดาวครั้งแรกบนบ้านสิบห้าในวอลลีกได้นะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าแก้วจะทำได้ไหมนะครับก่อนอื่นเลย แก้วจะเข้าไปนะครับเราจะใช้เครื่องยิงลูกไฟลงไปด้านบนนะครับเพื่อที่โจมตีกับ ป้อมพูนั่นเองเพื่อที่จะกำจัดป้อมพูไปนะครับแล้วก็ด้านขวานะครับเราจะใช้คิงควีนลงไปนะครับเพื่อที่จะไหลไปด้านล่างและด้านซ้ายนะครับแก้วจะใช้บอลลูนจรวดนะครับไปโจมตีกับป้อมพูเพื่อที่จะกำจัดป้อมพูให้ได้มากที่สุดเลยนะครับแล้วก็ใช้ซุปเปอร์มังกรเข้าไปนะครับอาจจะมีแช่บ้างอะไรบ้างนะครับก็ ก็น่าจะ มีลุ้นที่ได้สามดาวนะครับยังไงก็รับชมกันนะครับว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอย่างไร ก็นี่เลยนะครับมาถึงทำการใช้เครื่องยิงลูกไฟลงไปด้านบนก่อนเลยนะครับแก้วใช้ คนเถื่อนลงไปนะครับแก้วปล่อย หมูป่าลงไปนะครับแก้วปล่อยเครื่องยิงลูกไฟลงไปด้านบน แล้วก็มาด้านซ้ายนะครับเราจะทำการใช้ มังกรน้อยนะครับลงไปที่ป้อมปืนใหญ่เลยนะครับเพื่อที่จะตัดทางครับไม่เช่นนั้นถ้าเราปล่อยบอลลูนจรวดนะครับมันจะไปด้านบน เราอาจจะทำการ test ด้วยบอลลูนหนึ่งตัวก่อนนะครับแล้วก็ใช้โอ้มีเทสลาดักอยู่นะครับ เราปล่อยบอลลูนไปสอง สี่ แล้วก็บอลลูนจรวดลงไปนะครับตรงนี้เลยเพื่อที่จะเข้าไปโจมตีกับป้อมพุแต่ไม่ได้นะครับแก้วโดนดักแล้วนะครับอุ้ย เริ่มยากแล้วนะครับแล้วแก้วเหลือบอลลูนน้อยอาจจะส่งผลไม่ดีนะครับฉะนั้นเรามาชมกันว่าแก้วจะไหวไหม โอเค ก็ด้านบนนะครับดูเหมือนว่าเครื่องยิงลูกไฟจะเข้าไปที่ป้อมภูได้แล้วแก้วเข้าด้านขวาเลยนะครับทำการเช็คคิงกับควีนลงไป และพอสองนาทีปุ๊บแก้วจะเข้าเลย แก้วใช้ธนูนะครับลงไปด้านบนได้ไหมได้นะครับพ่อมดยิงมาไม่ถึง ก็สามารถที่จะเข้าไปได้นะครับเครื่องยิงลูกไฟถูกป้อมปืนใหญ่นะครับอาปืนโค้งนะครับยิงมาเราสามารถที่จะเข้าได้แล้วนะครับใช้บอลลูนลงไปหมดเลยและใช้ซูเปอร์มังกรลงไปนะครับเราปล่อยปูเด่นนะครับแก้วจะชะลอการใช้ skill คัมภีร์มตะได้ไหม ไม่ได้นะครับเราต้องใช้เลยเพราะว่าไม่เช่นนั้นครับทางฝั่งของซูเปอร์มังกรจะออกจาก จะออกจาก อ่าเดี๋ยวแก้วขอแช่ก่อนนะครับจะออกจาก skill คัมภีร์มตะปูเด่นนั่นเอง เราใช้ยาบ้า เราปล่อยยาแช่ลงไปนะครับตรงนี้เลย แล้วเราแช่ไปที่ป้อมอินทรีย์ เราสามารถที่จะทำการแช่ไปที่บ้านได้ เราใช้ยาบ้าลงไปเพิ่ม โอเค เราจะเข้าไปนะครับแล้วก็ตายลงไป เราปล่อยเจลงไปด้านล่างนะครับเราสามารถใช้ น้ำยาโครงกระดูกลงไปได้ไหมอืมยากเลยนะครับยากเลย อ่าจีควีนจะลงมาด้านล่างนะครับแล้วจะเข้าไป เราสามารถที่จะทำการใช้น้ำยาโครงกระดูกลงไปได้นะครับแต่ว่าบ้านมันเหลือไม่เยอะเท่าไหร่นะเอาจริงคือถ้าแก้วได้ป้อมภูป้อมทรายนะครับจะเป็นอะไรที่ดีมากๆเลย แต่เราก็ไม่เก่งหลังเกมนะครับพลาดก็คือพลาดนะครับฉะนั้นเราจะต้องเก็บเปอร์เซ็นต์ให้มากที่สุดเลยนะครับเจชิง เราใช้ล่องหนให้เจ โอเค เราใช้น้ำยาโครงกระดูกลงไปนะครับสองขวดเลยเอามาถึงสองขวดเลยนะครับแต่ไม่ได้ใช้และเจ๊ก็ตายลงไปนะครับแก้ว พลาดอย่างหนักเลยนะครับทำให้ตอนนี้นะครับแก้วไม่สามารถที่จะเก็บสามดาวได้นะครับก็เลยได้ไปสองดาว เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าเสียดายมากๆเลยนะครับที่ใช้ซุปเปอร์มังกรนะครับแต่ว่าไม่ได้สามดาวนะครับเป็นอะไรที่เจ็บปวดใจ ก็ต้องฝึกกันต่อไปนะครับกับการโจมตีสนุกครับวันนี้ที่ได้มาเล่นชมกันก็ขอบคุณทุกท่านเลยนะครับที่เข้ามารับชมถึงแม้ว่าแก้วนะครับมักจะไม่ค่อยได้สามดาวนะครับคุณผู้ชมก็ยังเข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจนะครับขอบคุณมากๆเลยและวันนี้คุณผู้ชมตีได้กี่ดาวสามารถที่จะคอมเมนต์บอกในในคอมเมนต์ได้เลยนะครับว่าชมทำได้เท่าไหร่นะครับมาพูดคุยกันแล้วก็จะฝึกกันต่อไปนะครับต้องมีสักวันที่เรานะครับสามารถที่จะเก็บสามดาวได้ทุกตาเลย วันนี้แก้วตีไปสองไม้นะครับบ้าน สิบสี่ ตีบ้าน สิบห้า และบ้าน สิบห้า ตีบ้าน สิบห้า นะครับได้ไปสี่ดาวจากหกดาวนะครับถือว่าดีขึ้นมาหน่อยเนาะเดี๋ยวต้องเหลืออีกไม่กี่วันแล้วนะครับวอร์ลีกก็จะจบลงเดี๋ยวเรามาชมกันนะครับว่าเป็นยังไงวันนี้แก้วขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่สวัสดีครับ